เดี๋ยวดูไอ้แต่งซิ่ง ไอ้แต่งซิ่งใส่ล้อใหม่ ล้อเดิมนี่ โอ้ แต่ประเด็นรูดเหยนะ ดูได้ ได้ เกียร์ 2 ล้อแต่ง ล้อแต่ง เนี่ย ล้อเดิม ล้อเดิม หนักมากนะ บอกเลยว่า ฮะ ตากระปิงยืมเลย ខ្យល់វាមិនតឹងមែនទេ មកខ្យល់តឹងអាចជាលូតហើយ ลองមើលមកណោះ អូ ចុះរបង ចុះរបង เดี๋ยวลองดู ลองดู เดี๋ยวจะซิ่งให้ดู เกียร์ 2 นี่จวดแน่นอน ล้อรถไถนั่งขับนะฮะ บอกแล้วว่าจวด ซันเดอร์ จวดกระหม่อมเฮ้ย ได้เด้อ ได้ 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 โอ้ เดี๋ยว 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 อ่ะ ลองรถใหม่ ลองรถใหม่ จะขึ้น ขึ้น โอ้ย งานนี้มีโดดนะ โอ้